ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
เด็กชายสามารถเจริญศิลป์ โรงเรียนเทศบาล เด็กชายเฉลิมชัยแจ้งเจริญ พงษ์ลกหง ยา
จับข้างล่างโอเคมองกล้องนี้ จับข้างล่างครับจับข้างล่างมองกล้องนี้ครับมองกล้องนี้ครับ
อิดมองลูก
ชากล่ำจันทร์
จับ มองกล้องนี้กล้องนี้ลูก
เด็กชายศิวัฒน์
มองกล้องนี้ครับมองกล้องนี้ครับ
เด็กหญิงนพเก้ากระโห้ทอง
จับข้างล่างลูกจับข้างล่าง กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้
และเด็กหญิงกัญญาพัฒน์อบมาพันธ์
เด็กหญิงณัฐนิชาแก้วสุข
ครับในการมอบใบประกาศนียบัตรสีตาอ้วนล่ำนะครับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล3
เรียนชั้นอนุบาล3โรงเรียนเทศบาลวัดเขียนหนูขอขอบคุณ พ่อกับแม่ ได้เลี้ยงดูแต่ว่า จะเป็นเด็กดีของพ่อแม่และเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับประชาสัมพันธ์นะครับหลังจากนำซุ้มอาหารมาร่วมเลี้ยงให้กับท่านผู้ปกครองและเด็กๆด้วยนะครับ ครับแล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับ
แรกชันเข่าสูงนะครับแถวแรกชันเข่าสูงเลยครับแถวแรกนะครับ แถวแรกชันเข่าสูงนะครับแล้วใบประกาศไว้ที่หน้าอกนะครับใบประกาศไว้ที่